เสื้ออาราคาร์ทรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อคอตตอนพิมพ์ลายนะคะ ปักฉลุ เนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นคอตตอนแบบคลายตัวนะคะ รีดง่ายแล้วก็ระหว่างวันเขาจะไม่ค่อยเป็นรอยยับ เนื้อบางกำลังดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีซับด้านใน ขนาดของรอยปักฉลุกำลังดีนะคะ ไม่ต้องกลัวโป๊เนี่ยช่วงอกเขาก็ จะประมาณนี้นะคะ มีตีเกล็ดเป็นดีเทลช่วงหน้าลำตัวนะคะ ตีลงมาค่อนข้างต่ำก็คือใต้เอวไปนิดหนึ่งแล้วแหละ ก็จะไม่ค่อยอ้วนนะคะ ตัวนี้คือมันจะเป็นเหมือนเพิ่มความหวานให้แบบ แต่ว่าจะไม่ได้ไปเน้นหน้าท้องนะคะ ช่วยพรางสัดส่วนได้ดี คอเสื้อตัวนี้จะเป็นคอรูดระบายนะคะ เป็นกุ้นลบด้านในแล้วก็รูดให้มันมีวอลลุ่ม ติดกระดุมหลอกสี่เม็ดนะคะ ที่สาบเสื้อด้านหน้า แล้วก็เป็นคอวี ตัวนี้ใส่สบายมากคอกว้างนะคะ แล้วก็เนื้อผ้าเหมาะใส่ทุกสภาพอากาศ ก็คือร้อนอะไรเงี้ยก็ใส่ได้สบายๆนะคะ หรือว่าใส่ไปเที่ยวชิลๆก็ใส่ได้ ทรงแขนจะประมาณนี้นะคะ คือรูดยกพองที่หัวไหล่แล้วก็มาเย็บจีบรอบแขนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยระบายออกไป ทรงแขนน่ารักค่ะตัวนี้ ขนาดเขาทำมาค่อนข้างใหญ่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะรัดต้นแขน ด้านหลังก็จะเป็นโชว์ลายผ้านะคะ นี่คอสวยมากตัวนี้ มาสองสีนะคะ แบบหวานเบาๆ มีสีออกส้มโอรสนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีฟ้า สีฟ้าก็สวยเหมือนกัน เนี่ย สีผ้าเขาจะเหมือนแบบเล่นเป็นลายผ้า จะไม่ได้เป็นสีพื้นแบบดูแบนๆนะคะ มาทั้งหมดสองสี ไซส์ S จนถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ